ผมขณะนี้เราก็ทำการติดตั้งแอร์มาใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ก็นี่ก็เป็นส่วนคอยล์ร้อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็คือจะเติมน้ำยานะครับ แต่ว่าก่อนจะเติมน้ำยาเราต้องแว็กอากาศในระบบแอร์ออกก่อนนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์ในการแว็กนะครับ ก็จะมีพวก เกจนะครับ เกจน้ำยาแอร์นะครับ นี่ก็คือเครื่องแว็กนะครับ สีส้มๆนี้นะครับ แล้วก็ จากเครื่องแว็กนะครับ ต่อสายมา เข้ากับเกจน้ำยานะครับ มาเข้าตรงกลางนะครับรูกลาง ที่มันไม่มีสอนนะครับ ตรงสอนก็ไม่ได้ขัน แล้วก็มาออกมาทางโลนะครับ แล้วก็ มาเข้า คอมเพรสเซอร์นะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดเลย การแว็กแอร์บ้านนะครับ ก็จะแว็กประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงในการดูดอากาศออกมานะครับ จากระบบท่อทองแดงนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ แว็กได้ครบเวลานะครับ30 นาทีนะครับ อันนี้เราก็จะ คลายจุก ที่แว็กนะครับออกมา ก่อนที่เราจะปล่อยน้ำยานะครับ ก็คือ น้ำยาแอร์รุ่นใหม่นะครับ จะ เก็บน้ำยานะเขาจะเก็บน้ำยาไว้ในคอมเพรสเซอร์นะครับ เวลาเราจะ ติดตั้งเราจะมาเติมนะครับ เราก็แค่ แว็กแค่ระบบในท่อทองแดงนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้คลาย วาล์วนะครับ ยังไม่ได้เปิดวาล์วที่อยู่ข้างในคอมเพรสเซอร์ออกมานะครับ ก็จะ ทำการ คลายนะครับ แล้วก็คลายเร็วๆนะครับ เช็คเสียงรั่วนะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอ้ก็จะเลือด ในกรณีนี้นะครับ สายคือท่อทองแดงนะครับ ถ้าเรา เดินมาไม่เกิน10 เมตรนะครับ ก็ ไม่ต้องเติมน้ำยาเพิ่มนะครับ คือน้ำยาเขาเติมมาให้พอดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิน10 เมตรแล้วก็ต้องเติมเพิ่มไปนิดหน่อยนะครับ ตาม กำลังแอมป์ที่เขากินนะครับ ถ้า กินมากนะครับ ก็ต้องเติมเข้าไปให้มันได้ตามกระแสแอมป์นะครับ แล้วคลาย จุกที่จะเปิดวาล์วนะครับ ก็จะอยู่ตรงๆนี้นะครับ จะมีหกเหลี่ยม หัวหกเหลี่ยมนะครับ ใช้ประแจ L หรือว่าเรียกว่าหกเหลี่ยมนะครับ ขัน C เนี่ย คลายมาให้สุดเลยนะครับจนตึงๆนะครับ พอรู้สึกตึงๆมือก็พอนะครับ คลาย2ตัวนะครับ ด้านไลด้านไฮกับด้านโลนะครับ เดี๋ยวก็ลอง test เครื่องดูเลยนะครับ test เครื่องได้เลยนะครับตอนนี้ <coughs> นะครับแอร์ไดกิ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดส่องไป ก็จะบอกว่าเนี่ยครับกระแสไฟฟ้า มันกินกี่แอมป์นะครับกินกระแสไฟฟ้า อันนี้คือสูงสุดกินได้6แอมป์นะครับ ไม่เกิน6แอมป์ 6.4 เปิด 6.9 แอมป์นะครับ อันนี้ก็ ต่ำสุดก็ไม่ต่ำกว่า 4.8 นะครับ 4.8 A ก็คือแอมป์นะครับ
ท้ายนะครับก็คือปิดฝาครอบนะครับ เลย
โอเคเรียบร้อยครับ ครับก็ การ เช็คแอมป์นะครับว่า แอร์ตัวนี้นะครับกินกระแสเท่าไหร่ก็ดูที่สเปคเลยนะครับที่ตัวแอร์เขาจะเขียนบอกไว้นะครับคือ ถ้ายังกินกระแสยังไม่ถึงที่กำหนดมานะครับของรุ่นเขา ก็ มันจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพนะครับทำให้ อาจจะความเย็น drop ลงนะครับ ถ้าเราเติมให้พอดีนะครับ ความเย็นก็จะ ดีนะครับและแอร์ก็จะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขานะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับก็เก็บงานเรียบร้อยครับวันนี้